สวัสดีครับ ผมหมอบิ๊กนายแพทย์วรชัยกมลเลิศชยา แพทย์ประจำสาขาโลตัสขอนแก่นนะครับ วันนี้หมอจะพามาดูเคสตัวอย่างในการเติมฟิลเลอร์ขมับกันนะครับ ด้วยฟิลเลอร์นิวรามิสทั้งหมด2 cc นะครับ โดยเทคนิคการเติมจะเป็นการเติมชั้นตื้นและชั้นลึก ซึ่งเทคนิคนี้จะเป็นเทคนิคพิเศษที่จะทำให้ขมับของคนไข้ตื้นขึ้นโดยใช้ปริมาณฟิลเลอร์ที่น้อยครับ จะเห็นว่าขมับที่เติมเสร็จแล้วนั้น ตื้นขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เปรียบเทียบกับขมับอีกข้างหนึ่งนะครับ ที่ยังดูแหว่งอยู่นะครับ หลังจากขมับเต็มแล้วจะทราบได้ว่าโหนกแก้มดูเล็กลงนะครับ ไม่มีรอยฟกช้ำดำเขียวไม่ต้องพักฟื้นนะครับ หลังจากได้ทำการเติมขมับทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้เลยว่าขมับทั้งสองข้างดูเต็มขึ้นอย่างชัดเจน บริเวณหางคิ้วดูยกขึ้น ที่สำคัญไม่มีรอยฟกช้ำดำเขียวไม่ต้องพักฟื้นนะครับ